สนับสนุนโดยสุดยอดเหนือระดับเครื่องเล่น ดี วี ดี Blu-ray Leona บี อาร์ สี่สี่สี่ จาก Leona
เลอสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
หอมกรุ่นเกินห้ามใจ เนสกาแฟ ทรี อิน วัน ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ สองบวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โทร สิบเจ็ด เจ็ดสิบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง Nation Channel ทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ฟังทาง เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม ค่ะ
สวัสดีครับคุณวีระแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้วันจันทร์นะครับจันทร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ เป็นจันทร์ในสุดสัปดาห์ไม่ใช่สิ้นเดือน นะครับ สามสิบ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนแล้วนะครับก็ใครที่ติดตามชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก็คงจะ
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกคล้ายๆกันเมื่อวานนี้เสียดายมากสายลมอาดี
อ่า
โอ้โห ไปแพ้ซะได้นะครับคะแนนดิบเนี่ยสิบสองต่อสิบสองยกแรกเนี่ย
ค่ะ
เรียกเลือดกำเดาจากคู่ต่อสู้ได้แต่เขาก็นำยกสองเราดีกว่าเยอะเยอะนะฮะเล่นเป้าใหญ่ล้วงท้องจ่าๆเลย
ค่ะ อืม
เราก็นำขึ้นมาสองยกเสมอกัน แปดแปด พอยกสามเนี่ยมัน สูสีสูสีมากนะครับแต่เราก็เห็นว่านักชกของเราเนี่ยต่อยได้เข้าเป้าน่าจะชนะไปแบบเฉียดๆหรือว่าเฉียดฉิวนะฮะปรากฏว่าคะแนนดิบออกมา
ค่ะ
สิบสองต่อสิบสอง
อ้าว เท่ากันอีกสามยกจบไป
เท่ากัน เราไปดูคะแนนดิบปรากฏว่ายกให้สายลมนั้นปรากฏแพ้ไปโอ้โหเสียดาย
แพ้ไปนะคะ นักชกที่ชนะเนี่ยนักชกคาซัคสถานนะคะ
คมชัดลึกวันนี้อ่ะเชิญ
คานี่เซเลยอฟค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วตอนแรกพอหมด
อืม
สาม ยกแล้วเนี่ย เหมือนกับตัวของคุณคานี่เองจะจะดูไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำจะกลายเป็นคุณสายลมนะคะ
อืม เออ
ที่ดูมั่นใจมากกว่าเยอะเลยว่ายกที่สามเนี่ยทำได้ดีกว่า
อืม
แต่ไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าผลคะแนนรวมเสมอกัน สิบสองต่อสิบสอง ก็เลยต้องนับคะแนนดิบนะคะ แล้วก็เลยทำให้คานี่ชนะไปอย่างหวุดหวิดค่ะ
สายลมเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์ตอน หลังชกแล้วเนี่ยนะหลังรู้ผลแล้วเนี่ย
นี่นี่รุ่นหกสิบกิโลกรัมนะค่ะ
ใช่ครับ เขาบอกนะครับว่า เขามั่นใจว่าชนะแน่นะฮะเพราะการชกในนัดนี้ถือว่าเข้าทางแล้วก็ทำได้ตามแผนมากไม่ว่าจะมองมุมไหนแต้มไม่น่าจะออกมาเสมอคิดว่าถ้าผ่านคนนี้ไปได้น่าจะทะลุถึงชิงเหรียญทองแดง
อ่า
ส่วนในเรื่องของอนาคตบนเวทีคงต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในสมาคมมวยสากลจะให้โอกาสอีกหรือไม่นะครับและก็หากยังเปิดโอกาสอยู่ก็พร้อมจะรับใช้ชาติต่อไปแล้วก็จะยังไม่กลับไทยจะอยู่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนอีกสองคนนะครับนี่นะฮะแล้วเขาก็ขอโทษ แฟนมวยชาวไทยที่เขาก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็เห็นว่า สายลมเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะนายกสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะคะบอกค่ะว่าตอนนี้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะคะก็คือยื่นเรื่องประท้วงไปกับไอบ้า
นะครับ อืม
คือสายลมเนี่ยชกได้ดีมากคือใครดูเนี่ยก็ก็รู้ว่าสายลมเนี่ยน่าจะชนะ
อืม
นักพากย์ทีวีของฝรั่งเองก็ยังบอกเลยว่าเราต่อยได้ดีกว่าสมรักคำสิงห์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นเป็นคนบรรยายเกมนี้นะคะก็มองว่าเราเนี่ยชนะแต่ผลตัดสินออกมาแบบนี้เซอายก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าตัดสินอย่างนี้ก็เลิกกันดีกว่านักมวยของเราพัฒนาขึ้นแต่กรรมการไม่พัฒนาไม่พัฒนาตัดสินแบบนี้ก็จบกันดีกว่านะคะแต่ก็ยัง มีความหวังอยู่กับนักชกที่เหลืออีกสองคนคือไทยสำหรับมวยในครั้งนี้ส่งนักกีฬาไปทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะ ก็ยังมีหวังกับอีกสองคนนะคะเพียงแต่ว่าของเมื่อวานนี้มันเหมือนจะ
อืม
ออกค้านสายตา
อืม
ออกค้านสายตาไปสักนิดนึงนะคะ
เสียดาย
ใช่
เสียดายนะฮะ
ตัวสายลมเองเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่า กรรมการอาจจะ กดคะแนนแบบไม่พร้อมกันอะนะคะแนนของตัวเองก็เลยอาจจะไม่ขึ้นก็ได้แต่ก็ไม่ข้องใจกับการตัดสินนะเพราะว่าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันจบไปแล้ว
อืม อืม อืม
นี่แหละค่ะ น่าเสียดาย มากๆ
ครับ อ่ะเรายังเหลือนักมวยอีกสองคน
ใช่ค่ะ
นะครับที่จะต้องลุ้นต่อนะครับคือวันจันทร์ที่สามสิบตีสามตามเวลาเมืองไทยนะครับนักชกคนที่สองฉัตรชัยบุตรดีก็จะขึ้นเวทีรอบแรกรุ่นฟลายเวทห้าสิบสองกิโลเจอกับนักชกดาวรุ่งจากตุรกีนะครับอีเกอร์เซลคุกอายุยี่สิบนะฮะ ซึ่งเมื่อเทียบฝีมือประสบการณ์กระดูกมวยแล้วเนี่ยเราเนี่ยกระดูกมวยเหนือกว่าประสบการณ์เหนือกว่านะครับแต่ว่าชกถึกไปหน่อยตีสามนะครับ สดฉัตรชัยบุตรดีนะครับเขาเรียกกันเจ้าสดนะฮะ
ค่ะ
เจอกับนักชกจากตุรกีนะครับ
ส่วนกีฬาประเภทอื่นๆนะคะ เอ่อเอาทางด้านของแบดมินตันกันนิดนึงนะคะคุณบุญศักดิ์พลสนะค่ะนักตบลูกขนไก่ของไทยนะคะก็
อืม
ก็ตกรอบแรกนะคะสำหรับการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวค่ะ
อืม
ไปเจอนู่นน่ะมืออันดับสามของโลกจากจีนเฉินหลง
ครับ
เฉินหลงที่ไม่ใช่ดาราเฉินหลงที่เป็นนักแบดนะคะเขาเนี่ยสามารถที่จะตบไล่ต้อนเราแล้วก็เอาชนะไปสองต่อศูนย์เกมค่ะคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองและยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเรานะคะแต่ว่าเราเองก็พยายามที่จะทำดีที่สุดแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรส่วนอีกด้านหนึ่งการแข่งขันแบดมินตันชายคู่ในกลุ่ม
อืม
บี ค่ะบดินทร์อิสระกับมณีพงษ์จงจิตนะคะอันนี้เราไปพบกับซุงฮุนโคกับยอนซองยูเป็นคู่จากเกาหลีใต้
ครับ
ก็ปรากฏว่า คือต่างฝ่ายก็ต่างเล่นได้ดีนะคะ สกอร์เนี่ยมาเท่ากัน เก้าเก้า ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ไปไปมามาทางไทยเนี่ยก็สามารถทำคะแนนนำได้ แล้วก็ในที่สุดชนะขาด สอง เซตเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ค่ะ แมตช์ต่อไปเดี๋ยวไปพบกับคู่ของฮอลแลนด์ในวันนี้ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ
อืม
อันนี้เราอยู่ในกลุ่ม B นะคะสำหรับชายคู่แบดมินตันค่ะ
ครับ เอามาดูเรื่องอื่นกันนะฮะ
ค่ะ
เรื่องอื่นกันแต่ว่ายังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโอลิมปิกนะครับ เพราะว่าก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ดู คุณวีระแล้วก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู ถ้าบ้านใครอยู่คอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่จะติดจาน
อืม
พี เอส ไอ
ก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูจอจะดำใช่ค่ะ
จอดำอืม แล้วทำไงฮะ
ก็กล้ำกลืนไป อยากดูมาก ชอบดู ก็เลยต้องอดทนอะว่ามันจะมีการแก้ไขอะไรออกมาหรือเปล่าไงคะ
<laughs> เออเออ
ก็เข้าใจหัวอกตอนบอลยูโรสำหรับคนที่จอดำแล้วไม่ได้ดู
อืม อืมอืม ก็เลยอดดูไป
ก็เลยอดดูไป
สำหรับคนที่ติดจาน พี เอส ไอ
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าติด True หรือว่าดูฟรีทีวีผ่านทาง True ก็ได้ดู
ใช่
ก็ได้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับการถ่ายทอดโอลิมปิกนะคะ
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหาจอดำแต่ว่าไปไปมาไปไปมามาก็มี แล้วทางด้านของพันเอก ดรณัฐีสุกลรัตน์นะคะ รองประธานกสทช รองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะ กสทช ก็บอกว่าจะต้องให้คนที่ไม่สามารถรับชมได้เนี่ยไปติดต่อผู้ให้บริการเองโดยตรง
อืม
อ่าเป็นแบบนั้นไป เดี๋ยวจะคุยกับนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนะคะ คุณเกษมอินแก้วค่ะ
คุณเกษมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์คุณวีณรัตน์ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ปัญหาจอดำเนี่ยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะจาน พี เอส ไอ นี่ตกลงจะมีการแก้ไขยังไงไหมคะ
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะฮะคือจาน พี เอส ไอ เนี่ยมันจะมีอ่า set-top box ในสองรุ่นครับนะรุ่นแรกๆเนี่ยมันจะไม่ได้มีรหัสอ่าป้องกันสัญญาณออกไปนอกประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่รุ่นหลังเนี่ยมันจะมีที่อ่าของของ โอ ที เอ ครับถ้า โอ ที เอ เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องปัญหาจอดำนะครับนะแต่ปัญหาว่าสมาชิกหรือชาวบ้านเนี่ยนะครับที่รับชมเนี่ยเขาจะจูนเป็นกันหรือเปล่า อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองเนี่ยจริงๆแล้วท่านเลขาธิการทีวีพูเนี่ยได้มีการแถลงเรื่องนี้ตอนที่มีการประกาศไอ้ไอ้ must carry นะครับเขาบอกว่าถ้ามีปัญหานี่ขอให้มาติดต่อขอรหัสผ่านจากจากทีวีพูได้เลยนะครับ
ครับ
นะแต่ว่าตัว เค ยู Band เนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมได้เช็คกับทางผู้ประกอบการเคเบิลทีวีแล้วว่าไม่มีปัญหาครับ
เอางี้สมมุติว่าตอนนี้บ้านใครหรือว่าคอนโดอพาร์ตเมนต์ไหนมีปัญหานี่ต้องทำยังไงคะ
นะ ครับ คือประการแรกสุดเลยนะครับนะคือถ้าเป็นกล่องรุ่นเก่าเนี่ยหาที่เปลี่ยนเลยครับนะคือหาซื้อใหม่หรือเปลี่ยนนะติดต่อ dealer ก็ได้นะครับ นะต้องเป็นกล่องรุ่นที่มี โอ ที เอ คือมีรหัสที่สามารถจะ encrypt สัญญาณได้ครับ
อืมรุ่นเก่าเนี่ยมันไม่ได้เข้ารหัส
รุ่นเก่าไม่ได้เข้ารหัสเป็น free to air หมดเลยครับนะเป็นระบบรับดิจิตอลอย่างเดียว
ฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นกล่องรุ่นเก่าเนี่ยดูไม่ได้ต้องไปต้องไปทำอะไรนะฮะคุณเกษมฮะ
ต้องต้องต้องซื้อใหม่ครับต้องซื้อใหม่เลยครับ
โอ้ต้องเสียเงินว่าอย่างงั้น
ต้องเสียเงินครับต้องเสียเงินครับเพราะว่ารุ่นรุ่นเก่านี่มีเป็นเป็นล้านบล็อกนะครับ
โอ้ นั่นน่ะสิคะ
เออจานจานตัวเดิมได้แต่ต้องซื้อกล่องใหม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจานจานตะแกรงจานดำ C-band นี่จะมีปัญหาตอนนี้ปัญหาค่อนข้างมากครับ
ครับ
ครับผมนะแต่ว่าถ้าใครมีกล่อง โอ ที เอ รุ่นใหม่ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ารุ่นเก่านี่ต้องหาหาซื้อ โอ ที เอ เลยครับนะฮะ
เออซื้อกล่องกล่องกล่องใหม่นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ซื้อสะดอก ผมผมคิดว่าตัวตัวกล่องคงราคาไม่เท่าไหร่ไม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 ่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับนะแต่ว่ารวมค่าติดตั้งด้วยนี่น่าจะพันเศษ
อืมอืม
น่าจะพันเศษนะครับนะเมื่อ
อืม
ครับ
เมื่อเมื่อวานก็ได้มีการคุยว่าถ้าใช้ก้างปลารับนี่จะจะได้หรือไม่ใช้ก้างปลารับได้ครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าไปไปซื้อเป็นก้างปลาแทนก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ
นะแต่ว่า เป็นก้างปลาแทนก็ได้ครับแต่หนวดกุ้งนี่ไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบอ่าไอไอรากภาคพื้นดินมันจะเป็นระบบอนาล็อกอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อคือดูผ่านดูผ่านเสาอากาศก้างปลาเหมือนสมัยก่อนเหมือนตอนช่วงบอลยูโรถูกไหมฮะ
ได้ ได้ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออไม่ต้องไปผ่านจานอะไรให้มันซับซ้อน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าแต่ถ้าเกิดจะจะ
ใช่ครับ
เรามีจานอยู่แล้วแต่เป็นกล่องเก่าก็ไปเปลี่ยนกล่องพันกว่าบาท
เปลี่ยนกล่องเลยครับเปลี่ยนกล่องครับเปลี่ยนกล่องใช้ผ่านตัวแทนผ่าน
ครับ
dealer ต่างๆนะครับนะคิดว่ารวมค่าติดตั้งด้วยกับพันกว่าบาทครับ
อ่า อันนี้คือพวก
ค่ะ
พวกกล่องเก่าแล้วถ้าเกิดเป็นกล่องใหม่แล้วยังดูไม่ได้อันนี้เขาต้องทำไงฮะ
ครับผม อันอันนี้ก็น่าจะติดต่อช่างเลยครับนะหรือไม่ก็ลองจูน auto ดูนะครับนะที่เป็นกล่องที่มีรหัส โอ ที เอ เนี่ย
ครับ
จะเรียบร้อยหมดนะครับเพียงแต่บางคนอาจจะไม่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 รู้ตัวเลขรหัสนี่ก็อาจจะสอบถามมาที่ทีวีพูได้เลยครับ
ค่ะแล้วสำหรับ
อืม
ครับผม
เอ่อคนที่อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์เหล่านี้ล่ะคะ
ก็ก็อย่าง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 ที่ผมเรียนนะครับคอนโดอพาร์ตเมนต์เนี่ยบางทีช่างเทคนิคอาจจะขาดความเข้าใจนะครับนะก็ทางที่ดีก็คือติดต่อผ่านตัวแทนครับนะเพราะว่ากล่องที่เขาใช้อยู่บางทีเขาก็ไม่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 อาจจะไม่มั่นใจว่ามีรหัส
ตัวค่ะ
โอ ที เอ หรือไม่นะครับ นะตัวตัวนี้สำคัญมากก็อาจจะลองจูน
อืม
auto ดูใหม่นะครับนะหรือไม่ก็ถ้าไม่มันเป็นกล่องรุ่นเก่าเนี่ยใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่หาที่เปลี่ยนได้เลยครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ค่ะเอ๊ะประเด็น
อืม
ครับผม
นี้มีการพูดคุยกับกสทชยังไงบ้างไหมคะ
คือจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องนี้ทางทางจานนี้ก็ก็รับทราบปัญหาตัวนี้ดีเพราะว่ากล่องรุ่นรุ่นเก่าที่เขาเขา ให้บริการอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะมากนะรุ่นใหม่ที่เป็น โอ ที เอ นี่ก็ก็มากเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังๆนี้ก็ติดตั้งเยอะเพียงแต่ว่าระบบการจูนเนี่ย นะ ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจนะอยู่ดีๆคล้ายๆว่าจอมัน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 ดำขึ้นมาเลยนะอาจจะไม่ไม่เข้าใจก็อาจจะไม่รู้วิธีการจูนเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการการดู ไอ้ดาวเทียมเนี่ยมันมันดูผ่านระบบดิจิตอลซึ่งผ่านกล่อง นะบางครั้งเวลากดเนี่ยกล่องเขาจูนไว้ช่อง อาจจะช่องหนึ่งสองสามนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วรหัสมันไม่ได้อยู่มาช่องนั้นแล้วมันมันไปช่องอื่นเลยก็ต้อง auto ใหม่
อืมอืมอืม
ตัวตัวตัวเนี้ยชาวบ้านอาจจะขาดความเข้าใจครับนะก็ต้องต้องติดต่อผ่าน
อืม
dealer อย่างเดียวตอนนี้ทางอื่นจะแก้ได้ยากมากครับ
อืมอืมค่ะ
นะหรือไม่ก็ต้องรีบหาซื้อกล่องที่มีรหัสล็อกสัญญาณ โอ ที เอ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับเอาละขอบคุณมากครับคุณเกษม
ขอบคุณมากค่ะคุณเกษมคะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับยินดีครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ค่ะนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนะคะคุณเกษมอินแก้ว
อืมใครผ่านอยู่พวกอพาร์ตเมนต์คอนโดก็ลองแจ้งกับทางคนที่เขาควบคุมดู
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็คงวิธีเดียวแล้วล่ะนะคะวิธีเดียวแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
เราไปดูสถานการณ์ที่ภาคใต้กันสักนิดหนึ่งนะครับช่วงหลังเนี่ยเกิดเหตุบ่อยมากๆนะครับมีการต้องข้อสังเกตว่าตั้งแต่ย่างเข้าสู่ช่วงของ เดือนรอมฎอนนะฮะก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงเยอะเลยนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ตอนทุ่มสี่สิบห้านะฮะที่ยะลา เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากตชดหมวดเฉพาะกิจสามหนึ่งศูนย์หนึ่งว่ามีเหตุการณ์คนร้ายรอบวางรอบวางระเบิดนะฮะตอนที่กำลังไปปฏิบัติหน้าที่บริเวณปากซอยที่ไม่มีชื่อถนนซีโรรสแถวตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลาเนี่ยนะครับมีตชดได้รับบาดเจ็บสี่นายนะครับตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุนะครับตชดที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลานะครับก็คือ ร้อยตำรวจตรีวสันต์ไกรศรี ดาบตำรวจรัศมี ฟุ่มเฟือยนะครับสองนายนี้ได้รับบาดเจ็บโดนแรงอัดนะครับสิบโทวีรศักดิ์จันฟองคนนี้โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าแล้วก็แขนนะฮะแล้วก็ดาบตำรวจอนิสรสะอาดอ้นได้รับบาดเจ็บที่ท้ายทอยนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถกระบะของเจ้าหน้าที่ตชดนะครับกระจกด้านหน้าแตกนะฮะหน้าตัวถังรถก็ได้รับความเสียหายนะครับเจอกระถางต้นไม้แถวนั้นก็แตกกระจัดกระจายหมดนะครับ คาดว่าคนร้ายเนี่ยนำระเบิดแสวงเครื่องหนักประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับมาซ่อนอยู่ในตะกร้าแล้วก็วางไว้ข้างกระถางต้นไม้นะฮะวางไว้ข้างกระถางต้นไม้แล้วก็จุดชนวน
อืมอืม
นะฮะระเบิดขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยนะครับทางร้อยตำรวจตรีวสันต์ไกรศรีหัวหน้าชุดนะครับพากำลังของเจ้าหน้าที่หกนายเดินทางออกจากป้อมขุนไวยซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรนะครับจะไปปฏิบัติหน้าที่สับเปลี่ยนกำลังพลพอมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายก็รอจังหวะนะครับจุดชนวนระเบิดขึ้นมา ไม่ใช่เป็นคาร์บอมนะครับระเบิดเนี่ยใส่ในตะกร้าแล้วก็วางไว้ข้างกระถางต้นไม้แล้วกำลังพลชุดนี้เคลื่อนผ่านมาพอดีเพื่อที่จะไปสับเปลี่ยนกำลังพลคนร้ายคาดว่าน่าจะอยู่แถวนั้นพอเห็นรถของเจ้าหน้าที่ผ่านมาก็เลย
ก็ กดเลย
จุดชนวนระเบิด นี่นะบาดเจ็บไปสี่นายนะครับสี่นาย
อืม นี่ที่ยะลานะคะ
ที่ยะลาครับ
ยะลาเมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำแต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ มีภาพออกมาด้วยนะคะว่าคนร้ายเนี่ยมีพฤติกรรมโหดเหี้ยมเลยอันนี้ที่ปัตตานีนะคะทำให้ มีทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า เสียชีวิตไป สี่ นายบาดเจ็บ หนึ่ง นาย ตอนนี้ก็สามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว สาม คนด้วยกันนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่กำลังแกะรอยรถต้องสงสัย ห้า คันด้วยกัน ส่วนผู้ต้องสงสัย สาม คนนะคะ คือนายอิสมาแอดาโองเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์ดูลาดเลาค่ะ แล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวของทหาร คนที่สองคือนายอับดุล นายอับดุลลอสซีจือแนเป็นมือปืนในภาพ และคนที่สามนายรอสดีจือแนเป็นพี่น้องกันนะคะ แล้วก็เป็นมือปืนที่เดินขาไม่เท่ากัน ซึ่งปรากฏให้เห็นอยู่ในภาพแล้วก็คอยสั่งการค่ะ ทั้งหมดก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอยู่ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี คุณธีระมินทรศักดิ์นะคะ ก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยสามคนด้วยกัน พร้อมได้อาวุธปืนขนาด เก้า มม ของเจ้าหน้าที่กลับมา ส่วนอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยังติดตามกลับมาไม่ได้ค่ะ เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นก็มีรายงานเหมือนกันนะคะ ว่ากลุ่มคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีทั้งหมด คาดว่าจำนวนผู้ก่อเหตุน่าจะมีกว่า สามสิบ คนด้วยกันนะคะ กว่า สามสิบ คน รวมกลุ่มกันมาจากจังหวัดอื่นค่ะ เช่น ยะลาและนราธิวาสประมาณ สิบเก้า คน
อืม
สงขลาจากอำเภอจะนะ แปดถึงสิบ คน บุคคลเหล่านี้น่าจะรวมตัวกันมาก่อเหตุหลังจากที่นายอดีนัน มะสาอิ แกนนำระดับปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดปัตตานีถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตนะคะ ระหว่างที่เข้าจับกลุ่มตัวค่ะ ตอนนี้ทางด้านของ เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการเสริมกำลังติดตามกลุ่มผู้ก่อการเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนมาตรการป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เขตตัวจังหวัดก็กวดขันเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าจะ
อืม
มีการลงมือกัน ในช่วงไหนอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ ตอนนี้ก็คือได้ตัวผู้ต้องสงสัย สาม คนนะคะ ก็กำลังตรวจสอบอยู่พลเอกประยุทธ์บอกว่าขอให้ตำหนิคนร้าย อย่าตำหนิเจ้าหน้าที่ เพราะเจ้าหน้าที่เสียสละมากมายในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมนะคะ ต้องเห็นใจการทำงานของทหารด้วย เพราะว่า ไม่ได้ใช้กฎหมายพิเศษ หรือว่าปิดกั้นเส้นทางการสัญจรของประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ด้วย ช่วยกันดูแลเจ้าหน้าที่อย่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่นั้น โดนทำร้ายค่ะ
อืม เกิดขึ้นต่อเนื่องนะฮะ อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้มันทุ่มสี่สิบห้าแต่ก่อนหน้านั้นคืน
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่เมื่อคืนนะฮะ คืนมันซืน ตีหนึ่งเศษๆเนี่ยนะฮะ มีชาวบ้านถูกยิงนะครับ นายซาการีตาซูนะครับ ถูกยิงเข้าที่ศีรษะสามนัด เสียชีวิตนะครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมา เก้าโมงเศษๆนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงเมื่อคืนเหมือนกันนะครับ ก็คือมันซือนะฮะก็มีคนเสียชีวิตอีกสองคน คุณพีรวัตรพิธกิจอายุ ยี่สิบห้า กับคุณยุทธนามีชำนาญ ก็ถูกยิงที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ยังไปพบด้วยนะฮะว่า สุนัขเนี่ยนะฮะถูกฆ่าแล้วก็ถูกนำไปแขวนไว้บนต้นไม้ด้วย
อื้อฮือ
โอ้โห ก็ไล่มาตั้งแต่ตีหนึ่งคืนวันซืนนะครับ แล้วก็เรื่อยมาแล้วก็ทุ่มกว่าของเมื่อคืนนี้ นะฮะ เกิดเหตุบ่อยมากเยอะมากนะฮะ
มากยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้ดูเหมือนจะถี่นะคะ
อืม
อะยังอยู่กันที่ใต้สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดตรังนะคะก็ปรากฏว่าพี่ชายของนายหัวชวนหลีกภัยนะคะก็สามารถที่จะ รั้งตำแหน่งนี้เอาไว้ได้นะคะเป็นนายกอบจ.สมัยที่สี่ค่ะแล้วก็คะแนนเนี่ยทิ้งห่างคู่แข่งอีกสองคนคือมีลงสมัครทั้งหมดสามคน
ครับ
ทิ้งห่างคู่แข่งอันดับสองเนี่ยเป็นแสนคะแนนเลยนะคือชัดเจนมากเลยนะคะโดยที่ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็คือคะแนนที่มาอันดับหนึ่ง
อืม
ก็คือ หมายเลขสองนายกิตหลีกภัยอดีตนายกอบจ.ตรังสามสมัยนะคะคะแนน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย คะแนนอันนี้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะเพราะฉะนั้น คุณกิตเนี่ยก็จะมาเป็นนายกอบจ.ตรังสมัยที่สี่ค่ะแล้วก็ถ้าเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วปีห้าหนึ่งนะคะปรากฏว่าครั้งนี้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกจากครั้งที่แล้ว
อืม
สองพันสี่ร้อย คะแนนส่วนคนที่คะแนนมาเป็นอันดับที่สองคือนายเอกรินทร์นินสวัสดิ์นะคะคะแนน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะ สำหรับนายเอกรินทร์นะคะเป็นอดีตผู้สมัครสสตรังพรรคเพื่อแผ่นดินสมัยล่าสุดเมื่อปีห้าสิบแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครนายกอบจ.ตรังเมื่อปีห้าหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มาอันดับสองเนี่ยคะแนนตามหลังคุณกิต หนึ่งแสนสองร้อยสาม คะแนนแสนคะแนนเลยนะคะแล้วก็คนที่มาเป็นอันดับสาม
อืม
คือผู้สมัครหมายเลขหนึ่งคุณชินทันอนันต์มั่งคั่งกุลได้มา สี่หมื่นห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนก็คือตามหลังที่หนึ่ง หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสามสิบสอง คะแนนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ชนะขาดลอยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าผู้มาใช้สิทธิ์นะคะเลือกตั้งในครั้งนี้รวมทั้งหมดเนี่ย ผู้ผู้มีสิทธิ์ก่อน สี่แสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง คน สี่แสนสี่หมื่น โดยประมาณ ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงกว่าเลือกครั้งที่แล้วอีกครั้งที่แล้วออกมากัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ออกมา
อืม
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ คนก็สนใจแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ
วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ นะฮะท่านผู้ชมครับ มีข่าวว่า จะมีคนไทย สิบ คนที่ถูกทางการพม่าจับตัวไปเป็นชุดเดียวกับ เก้าสิบสอง คนไทย คือ เก้าสิบสอง คนไทยที่ถูกจับตัวไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถูกศาลจังหวัดเกาะสองได้พิจารณาตัดสินลงโทษใน สอง คดีนะฮะหนึ่งก็คือคดีลักลอบเข้าเมือง สอง ทำลายทรัพยากรป่าไม้ สอง คดีนะฮะสองคดีนี้ตัดสินไปแล้วสำหรับ เก้าสิบสอง คนไทยจำคุก สาม ปี หก เดือน แต่ว่าใน เก้าสิบสอง คนไทยนี้จะมีอยู่ สิบ คนที่ถูก แยกออกมาขึ้นศาลน่าจะเป็นวันนี้อีกนะครับ แต่ว่าจะเป็นข้อหา อาวุธสงครามกับยาเสพติดอันนี้หนักแน่นะฮะคือถ้าหากว่า สิบ คนไทยนี้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาวุธสงคราม แล้วก็ยาเสพติด นั่นหมายถึงว่าอาจจะถูกลงโทษตัดสินจำคุกตลอดชีวิต จะมีอยู่ สิบ คนนะครับที่จะขึ้นศาลในวันนี้นะครับ
อืม
เป็น สิบ ใน เก้าสิบสอง ส่วน เก้าสิบสอง ที่ตัดสินไปแล้วก็รอนะครับว่าถ้ากระบวนการเขาเสร็จแล้วเขาส่งเรื่องเข้าที่ส่วนกลางแล้วก็หวังใจว่า จะ ประธานาธิบดีเต็งเส่งที่ก่อนหน้านี้ได้มาเยือนไทยเนี่ยนะครับ น่าจะช่วยเหลือในการขออภัยโทษ ลดหย่อนโทษให้กับคนไทยที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วก็เข้าไปทำลายทรัพยากรป่าไม้โดยที่บางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้มารอลุ้นกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ